เดี๋ยวจะพามาดูเวฟเขาระบุให้หุ้มเบาะนะครับ นี่นะครับ แล้วมันจะหุ้มยังไงท่านผู้ชม คือร้านผมไม่ใช่ร้านที่ทำเบาะโดยตรงนะครับ แต่ผมเปลี่ยนผ้าเบาะได้นะครับท่านผู้ชม เรารับเปลี่ยนผ้าเบาะเดิม นะครับ ที่เป็นเบาะเดิม แต่ตัวนี้มันขาดหมดแล้วฟองน้ำไม่เหลือนะครับ ถ้าผมจะแต่งเบาะให้เขายังไง เราก็ไม่ใช่เซียนนะครับ ไม่ใช่ร้านเบาะโดยตรง จังสี่เฮ็ดบ่ได้ดอกหัวหน้าเอ้ย นะครับ จะเอาฟองน้ำใส่มาแปะให้นะครับ แปะไปจังสิงามคือเก่าบ่นะครับ อย่างนี้ เดี๋ยวจะโทรคุยกับน้องนะครับ เดี๋ยวจะคุยกับน้อง เป็นเปลี่ยนเบาะใหม่เลยดีกว่านะครับ เปลี่ยนเบาะใหม่เลย ไม่ต้อง ซ่อมมาแล้วตัวนี้นะครับ ไม่ไหวครับ เดี๋ยวนี้อะไรใหม่เบาะใหม่ก็ไม่แพงนะครับ เบาะใหม่ก็ไม่แพง เดี๋ยวเปลี่ยนตัวใหม่ไปเลย ถ้าอย่างนี้นะครับ เปลี่ยนตัวใหม่ไปเลยดีกว่า มัน โอ้ย มันหอดพลาสติกแล้วนะครับ คือเขามันเวลามันขาดแล้วทิ้งไว้นานนะครับท่านผู้ชม ทิ้งไว้จนฟองน้ำมัน ร่อนออกหมดนะบางทีเด็กก็ล้วงดึงแมวก็เล่นเห็นไหมครับ อย่างนี้เป็นใหม่เลย ไม่ไหวครับ คนซ่อมก็ลำบากนะครับ เราก็ไม่ใช่ ร้านทำเบาะโดยตรงนะครับ ที่จะ มีฝีมือในการแต่งให้มันมาเหมือนเดิมนะครับ ก็เปลี่ยนผ้าแต่งอีกก็ราคาก็เท่าๆกับซื้อใหม่แหละผมว่านะ ก็ไม่ต่างกันมากนะครับ ซื้อใหม่นี้ก็ ถูกแล้วนะครับ อะไรเดี๋ยวนี้มันถูกแล้วนะครับ มันไม่แพงเหมือนแต่ก่อนนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวนี้เขามีสำเร็จทั้งแบบ เป็นบาทปะแบบปาดแต่งมาแล้วกับแบบเดิมๆโรงงานแบบเดิมศูนย์ เดิมโรงงานนะครับ มีให้เลือกหลายแบบแล้วครับเดี๋ยวนี้ นะครับ พวกเบาะนี่ เราซื้อแบบไหนใส่ก็ได้นะครับให้มันเป็นแบบเดิมมันนะครับ ไม่ต้องมาเป็นแท้ศูนย์หรือเกรดดีอะไรเหมือนอะไรอยู่ในเครื่องนะครับ เราซื้อ ขอแค่มันไม่แพงนั่งได้เหมือนกันนะครับ พวกนี้ไม่ต้องเน้นเกรด อะไรมากมายนะครับ ก็ ไม่ได้ครับ ตัวนี้ผมทำไม่ได้นะครับ แต่เอาเข้าไปร้านเขา ที่เป็นร้านทำเบาะโดยตรงอาจจะทำได้นะครับ แต่ตัวนี้ เดี๋ยวจะแจ้งน้องเปลี่ยนใหม่ น้องจ่ายตังค์มาแล้วนะครับ ในการหุ้มเบาะผม ยังไม่ตื่นนะครับ แม่บ้านเขารับงานไว้ พอมาดูแล้ว โอ้ทำไม่ได้นะครับ อย่างนี้ทำไม่ได้นะครับ ต้อง เดี๋ยวคุยกับน้องครับ ว่า เปลี่ยนเบาะใหม่ เพิ่มตังค์อีกนิดหน่อยนะครับ ก็ได้ตัวใหม่ไปเลย ตัวนี้ก็เอาทิ้งไปนะ แบบนี้ก็ไม่ไหวนะครับ ของใครที่มันขาดนะครับ มันเริ่มขาดเริ่ม อ้าปากนะครับ รีบทำนะครับ ถ้าไม่รีบทำมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ฟองน้ำมันจะออกหมดนะครับ พอฟองน้ำออกหมดก็ ซ่อมยากครับ